ช่วงนี้มาติดตามชมข่าวกันต่อนะคะนายกรัฐมนตรีก็เชื่อมั่นศักยภาพอุตสาหกรรมอาหารไทยและผลักดันร้านอาหารไทยในนครซิดนีย์เครือรัฐออสเตรเลียเป็นต้นแบบหรือซิดนีย์โมเดลนะคะในโครงการครัวไทยสู่ครัวโลกค่ะติดตามได้จากโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานค่ะ
การเยือนเครือรัฐออสเตรเลียอย่างเป็นทางการวันที่สอง นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี เป็นประธานเปิดงาน Thai Kitchen to the World หรือครัวไทยสู่ครัวโลก พร้อมกล่าวสุนทรพจน์เกี่ยวกับนโยบายการส่งเสริมโครงการครัวไทยสู่ครัวโลก ที่รัฐบาลได้กำหนดนโยบายการขยายบทบาทให้ธุรกิจการเกษตรและอาหาร เป็นศูนย์กลางการผลิตและการค้าที่มีศักยภาพ และผลักดันยุทธศาสตร์ครัวไทยสู่ครัวโลกโดยมีเป้าหมายส่งเสริมการส่งออกสินค้าเกษตรและอาหารของไทยเพิ่มขึ้น โดยนายกรัฐมนตรีระบุรายได้จากการส่งออกอาหารของไทยมีมากกว่า สองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยออสเตรเลียเป็นลูกค้ารายสำคัญที่นำเข้าข้าวไทยมากกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ตันต่อปี รวมทั้งไทยเป็นผู้ส่งออกผลิตภัณฑ์อาหารไปยังออสเตรเลียสูงสุดเป็นอันดับห้า โดยมีการเติบโตประมาณร้อยละห้าถึงสิบต่อปีการดำเนินโครงการครัวไทยสู่ครัวโลกนี้ก็เพื่อช่วยประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์อาหารและเพื่อให้ตระหนักถึงปัญหาเกี่ยวกับความมั่นคงทางอาหาร โดยเป้าหมายหลักของโครงการคือการผลิตอาหารและผลิตภัณฑ์อาหารที่มีคุณภาพสูงในราคาที่สามารถแข่งขันได้ มีมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากล โดยมีกลยุทธ์ครอบคลุมและครบวงจรทางด้านวัตถุดิบ การขนส่ง การผลิตการสร้างมูลค่าเพิ่มและศูนย์กระจายสินค้า โดยเฉพาะการสร้างเครือข่ายร้านอาหารไทยในต่างแดน ทั้งนี้กระทรวงพาณิชย์ได้ประชาสัมพันธ์และดำเนินการตามแนวทางดังกล่าวแล้วในหลายประเทศ ซึ่งรวมถึงออสเตรเลียด้วย โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีย้ำถึงความพร้อมในการที่ประเทศไทยจะเป็นครัวโลก และส่งเสริมการพัฒนาประเทศไปสู่ความเป็นศูนย์กลางการค้าและกระจายสินค้าอาหารที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียพร้อมแสดงฝีมือทำอาหารไทย ยำทะเลและตำส้มตำด้วย นายกรัฐมนตรีได้ใช้โอกาสนี้เดินทางไปเยี่ยมชมภัตตาคารไทยและร้านค้าผู้นำเข้าสินค้าอาหารไทยในย่านไทยทาวน์ถนนแคมเบลที่นครซิดนีย์เพื่อสอบถามและรับฟังความคิดเห็นจากผู้ประกอบการ โดยได้รับการร้องเรียนเกี่ยวกับปัญหาเรื่องวัตถุดิบในการผลิตอาหารไทย รวมถึงการประชาสัมพันธ์และแหล่งเงินทุนซึ่งนายกรัฐมนตรีระบุจะช่วยสนับสนุนแก้ไขปัญหา และต้องการให้ที่นี่เป็นซิดนีย์โมเดลเกี่ยวกับครัวไทยสู่ครัวโลก
ภาครัฐเข้ามาช่วยในการส่งเสริมการ เรื่องของอาหารเรื่องของการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่น่าจะทำได้เลยนะคะก็อาจจะมีการจัดงานไทยไนท์หรือว่าทำด้านเทศกาลอาหารไทยขึ้นอันนี้ก็คงจะให้ทาง กระทรวงพาณิชย์เข้ามาทำงานกับผู้ประกอบการมากขึ้น แล้วก็ทำอย่างไรให้คนรู้จักในแต่ละเมืองว่าไทยทาวน์อยู่ที่ไหน อันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็คงจะเป็นส่วนที่ที่เร็วที่สุดที่เราจะเข้าไปเร่งเพิ่มได้ แล้วก็ขณะเดียวกันระยะยาวเราก็คงต้องมา ในเรื่องของการที่ให้อุตสาหกรรมเดียวกันได้มาเจอกันมากขึ้น
อย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีจะใช้โอกาสที่ได้เข้าพบนางสาวจูเลียกิลลาร์ดนายกรัฐมนตรีเครือรัฐออสเตรเลียอย่างเป็นทางการณกรุงแคนเบราในวันพรุ่งนี้ เพื่อเจรจาแนวทางแก้ไขปัญหาให้กับนักธุรกิจไทย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน